ต่อไปเรามาดูข้อหกครับ อ่ะขอดูโจทย์ก่อนนะครับข้อหก ข้อหกโจทย์บอกว่ามีลูกเสือ หกสิบสามคนนะครับเนตรนารี อ่าเนตรนารีกี่คนแปดสิบสี่คน
แปดร้อยแปดสิบสี่
ยุวกาชาดเก้าสิบเอ็ดคนแบ่งกลุ่มนะ
แปด
การแบ่งกลุ่มอย่างเงี้ยมันเป็นการหารอยู่แล้วนะเป็นเรื่องหอรมอแน่นอนเป็นเรื่องหอรมอแน่นอนนะแบ่งกลุ่มโดยให้แต่ละกลุ่มมีจำนวนมากที่สุดเราสังเกตกันว่ามากที่สุดอยู่แล้วหารร่วมมากใช่ปะอ่า เขาบอกว่า ไม่เหลือเศษด้วยเนี่ยเป็นสำคัญมากไม่เหลือเศษคือมันต้องมันต้องหารลงตัวจำนวนคนในกลุ่มพอแบ่ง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 ปุ๊บไม่ต้องไม่เหลือเศษจงหาว่าจะแบ่งได้กลุ่มละกี่คนดูนะคำถามก็ถามคำถามที่หนึ่งคือ แบ่งได้กลุ่มละกี่คน แล้วก็ได้ลูกเสือกี่กลุ่มเนตรนารีกี่กลุ่มแล้วก็ยุวกาชาดกี่กลุ่มคือเขาถามจำนวนกลุ่มของลูกเสือด้วยจำนวนกลุ่มเนตรนารีด้วยและจำนวนกลุ่มของยุวกาชาดด้วยอ่ะครูแหลมก็มาทำเลยนะ อ่าข้ออะไรนะข้อหกละ เราดูข้อหก โจทย์บอกว่ามีลูกเสือกี่คนนะ มีลูกเสือ
เออ
เท่าไหร่หกสิบสามคน
เนตรนารี
แล้วก็เนตรนารี
แปดสิบสี่คน
เออเนตรนารี แปดสิบสี่คนนะครับแล้วก็ยุวกาชาด
ยุวกาชาดเก้าสิบเอ็ด
ยุวกาชาดโอเค เก้าสิบเอ็ดคน เขาแบ่งนะแบ่งเป็นกลุ่มแสดงว่าเป็นเรื่องของหอรมอแน่นอนนะเขาต้องการให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมากที่สุด ขั้นแรกเราก็จัดการหาหอรมอของสามตัวนี้ก่อน
สามแปดสี่เก้าเอ็ด
เออ หกสาม แปดสิบสี่เก้าสิบเอ็ดเอาเลขอะไรดีลูก เลขอะไรดีมาหารที่ลงตัวครบทุกตัว เอาเลขอะไร
สอง สาม ไม่ได้
สามไม่ได้
เจ็ด เจ็ด
อ่าเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าหกสิบสาม
เก้า เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
สิบสอง
เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดโอเคอืม
ดี
ต้องเอาเจ็ดนะครับจบเลยเจ็ดปุ๊บก็เป็นหอรมอเลยนะครับแสดงว่าหอรมอเท่ากับเจ็ด ไอหอรมอตัวนี้แหละเป็นจำนวนคนในแต่ละกลุ่มนะครับเพราะนั้นคำตอบที่หนึ่งเราตอบก่อน
แบ่งได้กลุ่มละเจ็ดคน
จำนวน คน จำนวนคนอ่าใน แต่ละกลุ่มมีกี่คน
เจ็ดคน
มีเจ็ดคนนะอันนี้คือคำตอบที่หนึ่งนะครับเพราะเขาถามสองคำตอบเขาถามสองคำถามนั่นเองคำถามที่หนึ่งคือเขาถามว่าจะแบ่งได้กลุ่มละกี่คนนะครับก็คือเจ็ดคนตัวนี้ ทีนี้คำตอบที่สองเนี่ยเราจะต้องตอบว่า อันนี้หกสิบสามคนเนี่ยเป็นลูกเสือนะครับเป็นลูกเสือ แล้วก็อันนี้เป็นเนตรนารี เนตรนารี อันนี้เป็นยุวกาชาด อ่ะทีนี้ ข้างล่างเนี่ยครับ หลังจากเราหาเราจำไว้เลยนะหลังจากเราหาหรมเสร็จตัวข้างล่างตัวนี้ครับจะเป็นจำนวนกลุ่มของแต่ละประเภทแสดงว่าลูกเสือครับเราจะได้เก้ากลุ่ม อันนี้คือจำนวนกลุ่มนะครับ จำนวนกลุ่มของลูกเสือจำนวนกลุ่มของยุวไอเนตรนารีแล้วก็จำนวนกลุ่มของยุวกาชาดเพราะฉะนั้นครูแหลมเอาข้างล่างมาตอบได้เลยนะคำตอบที่สองเนี่ยเราก็ตอบว่า
นาที
จำนวน นะ
จำนวน
จำนวนกลุ่มของลูกเสือ
กลุ่ม ของ ลูกเสือ
จำนวนกลุ่มอืม ของลูกเสือเท่าไหร่
เก้ากลุ่ม
เออเท่ากับเก้ากลุ่ม อ่าจำนวนกลุ่มของอะไร ของเนตรนารี
นารี สิบ
เออเท่ากับสิบสองกลุ่มเนาะ
กลุ่ม
สิบสองกลุ่มแล้วสุดท้ายคือ
กาชาด
จำนวนกลุ่มของยุวกาชาด
สิบสามกลุ่ม
อืม ก็คือตัวเนี้ยนะเท่ากับสิบสามกลุ่มโอเค จบนะเรื่องนี้ อืม เนี่ยนี่คือคำตอบนะครับเราก็จากการหาหรมเสร็จตัวข้างล่างตัวเนี้ยจะเป็นจำนวนกลุ่ม